เรามาทำอะไรนะ
เรามาทำถูถูไปเลย
เขาเรียกว่าล้างจานอ่ะ
ล้างจานน้ำมันล้างจานแล้ว นี่ก่อน
ถูข้างในก่อนใช่ไหม
ใช่
ถูข้างใน
ข้างใน แล้วก็ข้างนอก
ถูข้างในอ่ะโชว์ดิทำไง ถูข้างในข้างนอก ค่อยๆค่อยๆข้างในด้วยข้างๆข้างๆอย่างนี้นี่มาช่วยมาทำให้ดูหน่อยอย่างนี้อย่างนี้ สาจับอย่างนี้ใช่ไหมสาก็ค่อยๆถูอย่างนี้ ค่อยๆค่อยๆหมุนข้างใน อีกรอบนึง
เหมือนเบบี้จอนอะ
ใช่เบบี้จอนะ ข้างในด้วย โอเคอ่ะวางไว้ แล้วก็นี้ต่ออ่ะข้างในก่อน โอเคข้างนอก อ่ะ
เหมือน
ข้างๆข้างๆอ่ะหมุนหมุนโอเควางไว้ตรงนี้ อ่ะทีนี้ถัดไปข้างในก่อน
คู่เต้นจะใบตัว จะเป็น
อ่ะข้างนอก ข้างๆข้างหนึ่งด้วย ข้าง
โอ้ สีชมพู
อ่ะวางไว้วางไว้
เรามาทำนี้แล้ว
โอเค
นี้ด้วย
นี่เนี่ยนี่ก่อน
นี่ก่อนนี่ก่อน
เอาวางไว้แล้วก็นี้ใช้ล้างขวด อ่ะใส่เข้าไป อ่ะจับ หมุนหมุนหมุน โอเค อ่ะแล้วก็ตรงนี้ด้วย ข้างๆนอกด้วย
ดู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 
อ่ะ ฝาล้างยังอ่ะล้างฝา
ริศาล้างจานนะคะยังตัวเตี้ยอยู่เลยก็เลย คุณพ่อก็เลยเอาบันไดให้3ชั้น นะคะ
อ่ะโอเควางไว้ อ่ะล้างช้อน ข้างนอกข้างใน
วันนี้มีเพลงร้องไหมคะ
ไม่มีค่ะ
<laughs> วันนี้โชว์ล้างจานใช่ไหมคะ
ยังเล่นกับพี่เออโรเชียนอยู่ก็ถ้ามันมี
อ่ะวางไว้ค่ะ
ตรงยังแบสยังบอยเธอไว้ให้
อ่ะแล้วก็ฝา อ่ะฝา
แต่พอจะน
อ่ะหนูล้างนี้เลยอ่ะโอเคอ่ะหนูล้าง
โซพอ พอ
อ่ะล้างมือก่อน
หู น้ำเย็นมากเลย
อ่ะล้างมืออีกข้างนึง
ชูชู ชู
อ่ะล้างนี้สิ
ชู
ล้างข้างในอ่ะคว่ำ แล้วก็ข้างๆ อ่ะคว่ำคว่ำอาสาคว่ำเอง อาสาคว่ำโชว์ที่คว่ำยังไง ไม่เอามือเข้าไปหลุดแล้วมันจะมือติดคว่ำอ่ะ อันต่อไป อ่ะคว่ำออก แล้วก็ล้างข้าง
ฉันจะรู้กันจะรู้
อ่ะคว่ำคว่ำ คว่ำตรงนี้ โอเค
แล้วพี่ทำไม
เดี๋ยวพี่ทำให้ โอเคอ่ะคว่ำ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 ไว้คว่ำ โอเคอ่ะอันนี้ต่อ
มันไหลลงมาได้ไหม
โอเค
มันไหลลงมาได้ไหม
คว่ำ
ไม่ใช่
มันไม่ใช่ของ
มันคืออะไรคะน้ำตกเหรอลูก
ใช่ น้ำตกก็ไว้ไหลลงมาตรงนี้ มันก็ตื้อหรือ
ที่ไหลลงมาด้วย
น้ำตก โอ้โหน้ำตก
โอเค เอามามาช่วยนะ
ฉันด้วย
อ่ะล้างช้อนล้างโชว์สิ อ่ะคว่ำถูด้วยลูกล้างก็ถูถูด้วย อ่ะโอเคอ่ะคว่ำ อ่ะ
มีการหงายขึ้นด้วยดีมาก
โอเค
อันนี้มีเทคนิคยังไงคะ ต้องล้างหัวมันเนาะเพราะว่าเราตัก จุ๊บจุ๊บน้ำขึ้นมากิน
ไม่ต้องเอามือเข้าไปนะเดี๋ยวมือติด
โอ้โหโชว์โชว์ดีโชว์ดีโช